หัน เน็ตหลุดว่าพี่น้อง โอ้ย นี่ ปลาไหล เนาะ หันเน็ตหลุดพี่น้อง มาแซ่บๆน้องกันโอ้ สวัสดีครับพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันโอ้ กับต้มเปรตปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆรสอีหยังเนาะ รสลูกค้าบ่พี่น้อง อืม อืม สองตัวปลาไหล อืมพี่น้อง เปื่อยดีดี อืม อืม มาครับพี่น้องผู้ใดเข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดซับสไครต์นำเด้อพี่น้องเด้อ มือกับสั่นพี่น้อง มาครับมา แซ่บๆน้ำกัน อืม มาบัดนี้ แช่แล้วครับพี่น้อง โอ้ยโกโก้ แม่เพิ่นเอามาจากบ้านครับ พุ่นน่ะ ป้าเพิ่นไปหามาฮะ เพิ่นไปงานศพมาหั่น ขอบคุณเด้อป้าชาย ที่ฝากปลาไหลมาให้หลาน อืม ข้าวใบเบอร์รี่ อืม หิวข้าวจนสั่นพี่น้อง อืม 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 แซ่บ ผักอีตู ผักอีตูกับของแท้พี่น้องเก็บมาจากบ้านออกฮ้อนร้อนแรง หอมใบน้อยๆ นี่พี่น้องโอ้ กินน้ำเที่ยงๆเนาะพี่น้อง บ่เที่ยงแล้วจนนมวิลำสั่นหรอก บ่ายสองแล้วมั้งนี่พี่น้อง ใส่บะเขือเคี่ยพร้อม นมนมวิลำต้มไว้เมื่อเช้านี่ครับ ต้มไว้ สิกินกับไปอุ่นครับพี่น้อง ต้มเห็นเปื่อยไว้ ขมอำลำ ใส่กับข้าวเหนียว ว่าจกง่ายแต่ไว้ฟังพี่เพียงฟังถนัด พี่น้อง ตึงขีด ขมอำลำเนี่ยหม่องนี้มัน พี่น้อง อืม ได้การ สองตัวพี่น้องโอ้แซ่บครับ มาจากบ้านเฮามันแซ่บอยู่แล้วพี่น้องปลาไหลเพิ่นไปหาแท่งหาขุดเอา น้ำห้วยน้ำหนอง อย่าลืมติดตามคลิป หนึ่งปลาเด้อพี่น้องเด้อเราสิปล่อยลงอยู่ครับคลิปหนึ่งปลา อืม ดูดหัวปลาไหลโกกๆ ผู้ใดบดกระดูกมันได้ก็บดเด้อพี่น้อง หนุ่มบุรีรัมย์บ่เอาหรอกครับ อืม อืม สะใจครับใบกะเพราพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อใส่มือ แซ่บเลย อืม โอ้ ตัวที่สอง ตัวใหญ่พี่น้อง เนี่ย อื้อหือเปื่อยดีครับ สาวนครพนมกินบ่นี่ ฮะฮะ นี่ อืม ขมอำลำ เบิ่งพี่น้อง อืม แซ่บ พี่น้อง มาครับมามากินนำกัน นี่ แซ่บเป็นตาหน่าย เฮ้ยพี่น้องเบิ่ง อืม เขาว่าจะกินหางมันเลือดดังสิออกพี่น้อง ชื่นใจ แซ่บ อืม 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 แซ่บพี่น้อง กินหูเลยว่าปลาไหล แบบไหน แซ่บอีหลี ที่หาเองครับ ที่ป้าเพิ่นไปหาให้ ฝากมาให้ แซ่บ อืม อืม มาเด้อนะพรเด้อ แกงปลาไหลต้มเป็ดแซ่บๆ คิดฮอดน้าพรอยู่บ้าน เพิ่นก็สิได้กินเรื่อยอยู่ดอกพี่น้อง แต่ช่วงนี้เพิ่นแล่นรถอ้อย บ่ได้ไปหาไปหยังเนาะมานี่แซ่บๆ คนเคยกินเคยอยู่นำกัน อืม เปื่อยดีครับพี่น้อง เผ็ดก็บ่เผ็ดเกิน แซ่บ คือกันกับข้าวเหนียว อืม โอ้ ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ อืม น้ำเนี่ยแซ่บครับว่ะ โอ้ เข่าพ่อแล้วพี่น้อง ปลาไหลสองตัวอยู่เลยป่ะพี่น้อง แซ่บกินหม่องเก่าที่เดิมน่ะพี่น้องหม่องเฮ็ดงาน อืม อืม แซ่บหลาย หมดเลยพี่น้อง โอ้น้ำนะ เออ ขอน้ำนะเฮ้ย เฮ้ย อืมอืม โอ้พี่น้องอิ่มแซ่บเผ็ด อืม สิอำลาพาจากแล้วพี่น้อง ไลฟ์สดมื้อละนิดมื้อละน้อย ให้ เอฟ ซี เบิ่งครับพี่น้องได้เมนูมาใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้พี่น้องได้อยู่ได้กินได้นำครับพี่น้อง มากินน้ำก่อนครับ อ่า ครับผู้ใดมักคลิปนี้ของหนุ่มบุรีรัมย์ กับสาวนครพนมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมนำเด้อครับพี่น้องคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ก็บ่มีหยังบ่มีหยังหลายครับกินอยู่หม่องเก่าอยู่หม่องเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง ครับ หนุ่มบุรีรัมย์ที่ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนม กำลังใจคือหนุ่มบุรีรัมย์ที่คนเข้ามาติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ครับ อันนั้นคือกำลังใจของหนุ่มบุรีรัมย์ก็ที่ได้ เฮ็ดสร้างสรรค์เมนูมาให้พี่น้องเบิ่งแบบออกมาแบบดีๆครับลางเที่ยบ่ได้เฮ็ดวิธีการเฮ็ดให้เบิ่งก็อันนี้ลางเที่ยเวลาเฮ็ดแล้ว เทิงสาวนครพนมเพิ่นสิไปจับกล้องให้มันก็ยากแหน่พี่น้องเพราะว่าอัน น้องฟิตเนสนะ ครับ อันนี้ก็ลางเที่ยก็ถ่ายให้เบิ่งแหน่นิดๆหน่อยๆครับพี่น้องเวลาอันตอนเฮ็ดเนาะครับ อันนี้ก็ หนุ่มบุรีรัมย์ต้มไว้แต่เช้าแล้วล่ะอัดหัวข้อไว้นำเด้พี่น้อง ว่าแกงปลาไหลครับ ครับเมนู ว่าสิเฮ็ดคลิปนั่นน่ะเลย โอ้ มาไล่ให้พี่น้องเบิ่งดีกว่าครับ ครับคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ก็เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ โอ้ย อิ่ม